โฟกวันนี้โฟกกินข้าวกับอะไร
มาม่า
<laughs> ทำไม ยายให้กินอะไร
มาม่า
<laughs> อร่อยไหมโฟกชอบกินอะไร
มาม่า
<laughs> กินได้ทุกวันเลยไหมมาม่า
มาม่า
<laughs> ชอบกินอะไร
มาม่า
โอ้มาม่า
มาม่า
กินอะไร
มาม่า
หรือไม่ใช่มาม่าขนมปัง
ปลา
ขนมปัง
ปลา
อร่อยไหม
ปลา
ขนมปัง
ปลา
ขนมปัง
ปลา
อร่อยไหมลูก
ปลา
ปังโฟกกินอะไร
มาม่า
ไม่ใช่มาม่าขนมปัง
มาม่า
ขนมปัง
มาม่า
มาม่าที่ไหนเราขนมปัง
มาม่า
โฟกชอบกินอะไร
มาม่า
อีกละ <laughs> เคยกินเด้อมาม่า
มาม่า
อืม
อืม
<laughs> อยากกินมาม่าเหรอ
อืม
อยากกิน
อืม
โฟกอยากกินอะไร
มาม่า
อืม <laughs> จะเล่นอ่ะกด